สวัสดีครับป้าบ้านเล่นเกมนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Piggy Go นะ ตอนนี้มันเป็นเกมอันดับสูงสุดอยู่อันดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองกันหน่อยนะ ว่ามัน เอ๊ะสนุกอะไรยังไงนะ ถึงขึ้นมาอันดับหนึ่งก่อนอื่นผมก็ล็อกอินเข้า Facebook ไปก่อนเลยนะครับ สดๆร้อนๆกันเลยเชียวนะฮะโอเค ภาพสวยงามนะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย ด่านที่หนึ่งยานอวกาศนะสร้างเหรอไอ้หยาทองไม่พอแล้ว มองมาที่ฉันไปที่กระดานเพื่อหาเงินเถอะ โอเค โอ้ เป็นการทอยเต๋านะครับ กดเต๋าไปก่อนนะครับ รีบไปซ่อมยานอวกาศแล้วเพื่อเริ่มต้นเดินทาง โอเคมาครับ มีโอกาสเดินได้สิบ turn นะตอนนี้ ในตอนแรกเราเดี๋ยวเราเดินไปก่อนนะครับ เปิดกล่องแรกคืออะไรเอ่ย คืออะไร เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าสล็อตนะครับ อันนี้ใช่ไหม คืออะไรครับสล็อต โอ้โห มาถึงก็ได้สล็อตเลยนะครับ ไปก่อนครับ ไปที่เจ็ดนะครับ ตอนนี้ เอามาอีกเจ็ดนะครับ ได้อีกแล้วนะครับ กล่องอะไร ปลดล็อกระเบิด ขับรถไปบ้านเพื่อนนะครับ ไปเยี่ยมกันหลังเพื่อนเอาไป รถบ้านขยับแล้วไปเยี่ยมชมบริเวณรอบกันเถอะ โอเค บูนไงแล้วยังไงครับยินดีต้อนรับสู่การเยี่ยมชมบ้านของคนอื่น การเยี่ยมชมบ้านของ partner อื่นจะได้รับประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกัน พลังงานของฉันที่นี่จะไม่ได้รับขีดจำกัด จะกลับบ้านเมื่อไปช่องนี้อีกครั้ง เอาไปสองครับ เราไปสองหมื่นเหรียญครับ ยังไงครับ หก ระเบิดครับ ตึ้ม กลับมาที่ห้าพันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ สี่คูณสามไปอีกหมื่นนะฮะ ตอนนี้ สี่นะครับ ฉันนะครับ เลือกเป้าหมายโชคชะตาครับ อะไรเกิดขึ้นไม่รู้นะครับ พบแสงวิบวิบวับบนพื้นดินนะครับ บวกเงินอีกแสนเก้าพันนะครับ โอเค โห ถือว่า คือเรื่องราวดีๆนะครับ จาก Piggy Go อ่า หมุนวงล้อกันหน่อยนะครับ อย่าบอกนะว่า โอ้โห เรียกได้ว่าแจ็คพอตแตกกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ <laughs> คูณสองไปครับ อ้าว อ๋อ อ๋อ นึกว่า โอเค ไม่เป็นไรครับ กลับมา ลุยกันต่อนะครับ สิบ turn เป็นยังไงครับ ห้าร้อยเหรียญ แปด นะฮะ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ สามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน เหรียญแล้ว สี่แสนเหรียญแล้วนะครับ อ๋อ ปลดล็อกอีกหนึ่งอันนะครับ ปลดล็อกระเบิด หยิบทองจากตู้ของคนอื่น <laughs> พบเศรษฐีปล้นสมบัติของเขาเธอเอา เหรอ โอ้ เศรษฐีนะครับ มิชเอล คนเข้าไปในตู้ โอเค โห เราเข้ามาในตู้ทองของอีกฝ่ายสำเร็จแล้วครับ หืม โอเคนะครับก็เจอไปสองถุงก็ หอบเงินกลับบ้านเราสองแสนเก้าแล้วโหไม่น่าเชื่อทองเพียงพอแล้วไปซ่อมยานอวกาศกันต่อนะครับไป ไปครับ จึงจึง สำเร็จแล้วนะฮะ แจ๋วเลยนะครับอ๋อไปด่านสอง ไปครับด่านสองเราขอให้คุณโชคดีนี่ใบ ใบอะไรนะเขาเรียกใบอะไรนะใบเมเปิล โอเคนะครับไปต่อ login Facebook มีรางวัลเหรอรับไปครับมีมีอะไรให้กันอะไรก็รับไปนะครับแต่ดูดีๆนะครับบางทีเผลอไปกด กดเติมเงินก็ ก็ไปได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็เดิมพันคูณสามไปครับเราโหตอนนี้มีหนึ่งล้านสี่แสนเหรียญแล้วไปครับไปครับ ใช้อัตโนมัติกดปุ่มต่อค้างไว้เพื่อเปิดใช้งานอ๋อ โอ้กดอัตโนมัติได้เลย อ้าวไปดิ อะไรครับ ยิงเพื่อนโอ้ <laughs> มีการยิงเพื่อนอีกแล้วเหรอครับเนี่ย โอ้โหคนนี้เขาน่าจะไม่ได้เล่นนะครับผมยิงเรือเขาแล้วกันนะจะได้ไม่ต้องไปไหนนี่ตุ่ม แสนเหรียญครับคูณสามไปสามแสนเหรียญโอ้โหสุดยอดกันเลยรวยกันเลยทีเดียวเชียร์ ไหนวะมันทำยังไงครับ สิบเอ็ดเหรียญ หก double หกนะฮะโอ้อะไรเนี่ย โอ้โหสี่ลูกเต๋าคูณสองไปอีกหมื่นห้า double สิบสองนะฮะ ปนเพื่อนอีกแล้วปนเพื่อนอีกแล้ว มั่วไปครับมั่วไปครับมั่วไปครับได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ จึ๊กจึ๊กจึ๊กเอ้าได้กุญแจมานะครับจึ๊กเข้าให้ สูงสุดถึงคูณเท่าไหร่เมื่อกี้ห้าสิบเลยเหรอครับ โอเคเอาห้าก็ยังดีฮะกลางๆฮะ สี่เก้าโอ้โห หนึ่งจุดสี่ เอ็ม นี่เยอะนะครับเนี่ย นี่คนนี้ใครอะครับมีคนมาด้วยนะ เนี่ยครับมีเพื่อนด้วยนะครับเพื่อนหมูเนี่ย ไปไหนเพื่อน มา โดดแข่งกันโดดแข่งกัน อ่าเปิดอีกหนึ่งกล่องนะครับวันนี้เราเปิดหมดแล้วได้รับโล่ ติดตั้งโล่โจมตีฉันโอเค การกลโจมตีนะครับไปสร้างเมืองกันต่อนะฮะ อันนี้เป็นเมืองอะไรเนี่ยฮาวาน่าครับ ต้นซากุระออกมาแล้วนี่เป็นเรือนะ เราไปเกาะต่อไปใช่ไหม นี่คือรูปปั้นของเจ้าชายกบใช่หรือเปล่า ใช่ด้วยนะไปนะครับนี่คือปราสาทของเจ้าหญิง ไปแล้วก็เจ้าหญิงนะครับเนี่ย เย่ ผ่านกันรวดเดียวเลยฮะอันนี้ก็เหมือนเพิ่งเริ่มต้นนะเขาก็ให้นั่งง่ายอยู่นะครับ เย่ ครับน่ารักดี ไปด่านสามแล้ว ทะเลคาริบเบียนนะโอ้ทะเลโอ้มีหมูสาวนะครับ เดี๋ยวมาช่วยนะครับ รับไอ้รายวันไปก่อนรับไปสิบเต๋านะครับ ขอบคุณครับ อืมยังเป็นแผนเต๋าเดินเหมือนเดิมนะครับคูณสูงสุดได้ถึงสิบเลยนะตอนนี้ ยิ่งใช้เยอะ เราก็จะยิ่งเต๋าเราก็จะเหลือลดลงเร็วขึ้นนะครับ โอเคสามแสนหกสวยครับ ตอนนี้เราคูณสามอยู่นะครับมันก็จะลดทีละสาม ไฮโลนะครับ จึ๊บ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 เจ็ดคูณสอง สาม เอาห้าดีกว่าครับเพื่อความหมานนะฮะ นี่ฮะ สี่เต๋าไปเดินกันยาวๆเท่าไหร่ไม่รู้ฮะนับไม่ทันได้อีกแล้วโอ้โหไปกันยาวๆครับ โอ้วันนี้บานเลยผมนับไม่ทันนะไวมาก เจ็ดครับ ไป เดี๋ยวเราจะลุยกันแค่แค่เต๋าหมดนะครับแค่แบบเหมือนมันสิ้นสุดแล้วนะครับโอ้แปดแสนเหรียญเลย ตรงกลางก็เป็นโบนัสด้วยนะครับมีโบนัสตรงกลางด้วย เวลาลงรูปถุงถุงสีม่วงๆนะครับ โอเคก็เข้าใจง่ายนะเพราะผมเพิ่งโหลดมาเล่นเหมือนกันลองเล่นดูนะฮะเห็นอยู่อันดับหนึ่งเลย อ้าววาร์ปไปไหนครับเนี่ย โอ้วาร์ปขึ้นรถนะครับไปบ้านเพื่อนดีกว่า สามไปเลยครับบวกห้าหมื่นไปหกครับ ถุงม่วงไปนะครับถุงม่วงหกไป คูณสามมานะฮะสามไป คนนี้ใครวะ กลับบ้านแล้วโอ้โหลงพอดีเป๊ะ อืมอืมได้มาอีกหกสิบห้าเต๋านะครับ อืมโอเค ไปครับแปดโอ้ยยิงบ้านเพื่อนอีกแล้ว เออ ยิงอะไรดี เตือนแล้วกันนะครับขอโทษนะครับโอ้ สุดยอดเลยนะครับแสดงว่าคนนี้เขาเล่นอยู่นะครับ เขาจะกลับมายิงเราไหมเนี่ย <laughs> ภาพน่ารักนะครับ มีเสียงดนตรีเพราะๆคลอกันด้วย หมุนไปเลยฮะตอนนี้ เอาโอ้โห ไปครับ มั่วไปครับ มั่วไปครับ คือคือคือครับ มั่วครับ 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 โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่ามือจะแม่นขนาดนี้ ได้มาอีก สองจุดสอง เอ็ม นะฮะ แล้วก็ได้โบนัสอีก หนึ่ง เอ็ม โอ้ย ไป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  ซื้อรถตำรวจก่อนนะครับ กดที่ห้าดาวเลยเป็นไง ฮอนะฮะ ฮอ ค่ามันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยครับนี่ เจ็ดหก ช้าหน่อยช้าหน่อยเพื่อความเท่นะ นี่คือผู้พิทักษ์เกาะ สถานีตำรวจนะฮะ โลโก้อีกแล้วฮะตอนนี้ โอเค ฉันช่วยเธอออกมาแล้วนะ ฉันพักผ่อน พอแล้ว สามารถเปลี่ยนฉันเข้าสู่การผจญภัยได้ โอเค ทำอะไรครับ โอ้ เปลี่ยนเอาหมูที่เราช่วย ลิลลี่นะครับ ลิลลี่ ปลดล็อก skin เมื่อเพิ่มรางวัล skin ตัวละครเพิ่มเติม ตัวละครเพียบเลยฮะเมื่อกี้เดี๋ยวนะ ผมขอเข้าไปดูตัวละครหน่อยเขาดูยังไงวะ หาไม่เจอนะฮะ ไปครับ ออกจากทะเลคาริบเบียนกัน แชร์ได้ห้าไม่แชร์นะครับไว้ก่อน Piggy Go นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมเล่นเพลินๆอีกหนึ่งเกมนะฮะเดี๋ยว เราไปกันต่อเลยนะครับ กับเมืองที่สี่ อ๋อนี่อะไรฮะ ตัวละครขั้นสูงสุดเอาไว้ก่อน รับส่งให้เพื่อนหน่อยนะครับ กิลด้วยมีกิลด้วยนะครับ เดี๋ยวดูกิลหน่อยกิลไหนคนไทยดูยังไงวะ ชาวเคออส นี่เคออสนะครับเคออส อันนี้ ด็อกฟอร์ไลท์นะครับ เข้ากิลเลย ขอพลังงานเลยด้วยเป็นไงล่ะ กดไปก่อนนะฮะ สมัครเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนกันอย่ายิงกันนะ โอ้นี่เป็นร้านค้านะครับ ในส่วนของร้านค้า ระบบการเติมเงินนี่ครบครันกันเชียวนะฮะ ShopeePay อย่างนี้นะฮะ TrueMoney ก็มีกสิกร True พร้อมเพย์เซเว่นจ่ายที่เคาน์เตอร์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ธนาคารโลตัสบิ๊กซี และบิดไลน์เพย์ก็ได้ <laughs> โอ้โหสุดยอดนะครับ ต้องบอกว่า อำนวยความสะดวกในการเติมเงินอย่างดีเยี่ยม <laughs> โอเค อันนี้คืออะไรเอ่ย ปลดล็อกเมื่อเมืองหมายเลขห้าโอเค ยังไม่ได้นะครับ แอดเทคนะคืออะไร เมืองชื่อเมือง ไป เอาแค่เต๋าหมดครับเรา คูณสิบกันไปบ้างครับ คูณสิบกันเลย เอา เดี๋ยวไปยิงเพื่อนก่อน ไม่อยากทำร้ายเลย อุ้ยแต่เขามาไกลเลยนะครับตัวคนนี้ไม่เมืองอะไรก็ไม่รู้ ขอคูณสิบไปเลยนะครับ เดิมพันพรีเมียมเลย เออ ลองดูที่ครับ เราจะไปได้แค่ไหนครับ โอ้โห สาม ไป แปด อืม เราไม่ยอมให้หมดง่ายๆครับตอนนี้ วาร์ปไปแล้วครับ วาร์ปไปไหนครับ โอ้โห วาร์ปไป อืม ไป ไปตู้ทองของเขานะครับ น่าจะเป็นชาวต่างชาติครับ กดมั่วไปแล้วฮะ สอง โอ้โห คูณสิบไปเลยนะฮะ สองจุดหนึ่ง เอ็ม สุดยอด เฮ้ย อะไรครับ กดไม่ทัน กดเร็วไปหน่อย มีอะไรเอ่ย ไว้ไปร่วมแข่งขันนะครับ ไปนะฮะ คืออะไรครับเนี่ย ไปลุ้นแจ็คพอต ยี่สิบเอ็ดด่าน โอเค ด่านแรกสิบ อ๋อ สาม รางวัลสูงสุดเป็น หกแสน เค นะครับ สอง สิบเหมือนกันนะครับ ด่านสี่แล้ว เราจะไปถึงไหมครับ ถ้าเรา โอ้โห ยี่สิบห้าเต๋า สองแสน สี่แสนนะครับ สี่แสนเหรียญ สี่แสนเหรียญนะครับ อืม ผมจะกดไปมั่วๆนะครับ ไม่ได้มีทฤษฎีอะไร <laughs> ไปครับ ด่านแปดแล้ว ไปเก้าอีก ยี่สิบแล้วนะฮะ ยี่สิบนะครับ มาสิบด่านแล้วนะครับ โอ้โห ได้เต่าเพียบเลย ถ้าเราเจออันนี้เราจะเด้งออกเลย เดี๋ยวดูกันนะครับว่าผมจะไปถึงแจ็คพอตได้ไหม สิบสี่แล้วครับ โอ้ย สิบหกแล้ว โอ้ได้อีกหกสิบเต๋านะครับ สิบเจ็ดแล้วนะครับ ตื่นเต้นสุดๆ ตื่นเต้นสุดๆ โอ้ได้รางวัลสูงสุดได้นะครับ แปด เอ็ม ไม่น่าเชื่อ โอ้ถึงกระโดดตัวลอยเลยฮะ เอาโห ออกจะสูญเสียรางวัลต่อไปนี้ทั้งหมด ถ้าอันนี้ต้องเติมเงินนะครับ ขออนุญาตออกนะครับ ไปไม่ถึงนะครับ โอ้โห เสียดายนะครับ ก็เท่ากับเล่นมาไม่ได้อะไรเลย โอ้พระเจ้า ก็ผมยังว่าอยู่มันจะได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ มันเยอะอยู่นะ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ก็ไม่เอา เฮ้ย ตอนนี้มีใครมาไม่รู้ด้วยฮะ โอ้ย โอ้หมดแล้วนะครับตอนนี้ เต๋าเราหมดแล้ว โอเคนะครับ เอ้ยอะไรไม่ยอมให้หมดนะฮะ เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะ ไม่ยอมให้หมดนะครับตอนนี้ ไปอัพก่อนครับ ดูเมืองนี้กันสักเมืองครับ เมืองที่สี่ของเรา เพิ่มรถ เจ้าชายเหรอ มีเจ้าชายก็ต้องมีเจ้าหญิงนะครับ มีเจ้าหญิงก็ต้องมีปราสาท ปราสาท อ่า หมดแล้วนะครับ เหรียญของเรา นี่เรืออีกลำหนึ่ง โอเค อ๋อ โอ้โห ยังฟุกเข้ามาใน ในตรงนี้นะครับ ไป เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปกันจน จนแค่สุดนะครับ อ่า ไป เดินไปครับ เดินไปครับ โอ้ ก็เล่นเพลินมากครับ นี่ผ่านมา สิบเจ็ด นาทีแล้ว <laughs> ไม่ได้ทำคลิปยาวๆอย่างนี้มานานแล้วนะครับ สำหรับพ่อบ้านเล่นเกมนะครับ เรื่องเรื่องนี่คือเมมมันใกล้ มันใกล้เต็มเลยครับ มัน <laughs> อัดเยอะๆอย่างนี้ อ้าว ให้ฉันสิครับ จังหวะนี้ แค่นี้ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เริ่มมีความโลภนะ เริ่มมีความโลภจังหวะนี้ ไปกลับบ้าน หมุน หมดยังครับ ไปครับเดินให้หมดครับ ได้ผักผลอาหารมานะฮะไม่แน่ใจว่าเอาไปทำอะไรเหมือนกัน เป็นเพราะเรากดกดคูณเยอะได้แหละครับมันถึง อ่ะ ไปเลี้ยงกันไปเลยครับ ความฟุกนี่ไม่เข้าใครออกใครจริงๆเลยนะฮะ พูดไปเล่นไปพูดไปเล่นไปครับอือหือ คูณห้าสิบนี่สนุกสนานเลยนะ ไปครับได้มาอีก หนึ่ง เอ็ม สิบสอง
แต่บ้านสิบสอง
อย่าบอกนะว่า เหลืออีกสามเท่านั้นนะครับ โอ้โห หยุดเขาไม่อยู่จริงๆนะครับตอนนี้ก็ วนมาตรงนี้อีกแล้วนะอือหือ ดูครับเราจะเก็บรางวัลกันได้เท่าไหร่ อืม อ๋อติดคุกบ้านเพื่อนด้วยนะครับเรากลับบ้านเลยนะฮะ ไปขโมยของอีกแล้ว โอเคนะฮะ ปนอย่างสมบูรณ์ ได้มาอีกสามสิบเสาแล้วนะฮะ ไปต่อครับ ไปเอาให้หมดนะครับยาวก็ไม่เป็นไรครับ คูณสิบไปเลยนะฮะ เนี่ยคนนี้ใส่แว่นหน้าขโมยของเนี่ยฮะ นั่นแน่ อื้อหือ ให้เราไปเมืองอื่นกันดีกว่านะครับ ตอนนี้เราน่าจะไปได้ละ ยังนะครับ อีกนิดเดียว ไปไปไป ไปเผื่อได้ดูกันอีกสักหนึ่งเมืองนะฮะ อือหือ นี่มันจะยาวยาวเกินไปครับ จะมีใครดูผมไหมครับเนี่ย <laughs> เหมือนเกมเกมเขาก็ทำให้เราอยู่กับเขานานที่สุดแล้วผมว่า ช่วงแรกๆนะครับ แล้วดึงดึงลูกค้า ดึงลูกค้า เอาไป มีดูโฆษณารับเพิ่มด้วยนะ โอ้โห เล่นครั้งแรกนี่เราไปกันได้ห้าเมืองเลยนะครับ สจวตลิตเติ้ล ฟังก์ชันใหม่ด้วย ปลดล็อกสำเร็จ อะไรเอ่ย คืออะไรครับ ดูที่ฉันพบอะไรในยานอวกาศของห้องของสะสมที่คุณปู่ทิ้งไว้ เมื่อถึงเมืองใหม่จะได้รับการสะสม เออ ครับ ยังไม่กดเลย โอเคครับ เฮ้ยลูกโป่งครับ ลูกโป่ง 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 <laughs> ลูกโป่ง ลูกโป่ง โอ้ย มีจิ้มลูกโป่ง โอ้ย ลูกโป่ง เจอไม่ได้ครับ เกมเจอต้องจิ้มลูกโป่ง เฮ้ย ของของ <laughs> อ๋อ มันลงอยู่แล้วนะฮะ อ่ะ โอเคนะครับ สำหรับ ลิงก์เกมเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้กัน เผื่อใครขี้เกียจไปหาโหลดนะครับ ก็มาโหลดใต้คลิปวิดีโอพ่อบ้านเล่นเกมได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย